ทักทายสบายดีท่านผู้ชมทุกท่านเนาะอ่ามีวอลคันบาน่ากษีผ้พาพีผ้าน้องมาเบิ่งวิธีการจักตอกพี่นอ้องเอ้ยนี่จักตอกเป็นวิธีเป็นวิธีชีวิตบรรดาเนะะาะเนาะจักมื่อนึงได้เท่าไรลูกเรียงเมื่อหนึ่งสีทองบอก นี่พี่น้องเอ้ยโอ้ยนี่น้ำไงลายนั่นเดี่ยวน้ำญ่เนาะปับปับใครผัวบ้านบ้านเฮ้านี่แหละอืมไม่ไม่ยังไงจักนี่บ้านบ้านเฮ้านี่แหละโอ้ไม่ใช่บ้านบ้านเขาเนาะมันไม่ใช่ปลามันก็อยู่พู่ไงไรอะไรอย่างเออนี่นี่ทั้งไก่พู่ไก่พลาเอ้ยนี่พ่อใหญ่ดยังจักต่อกับเมียพี่น้องเอ้ยนี่เพื่อมัดเขาหน้าปีหน้าเสะเนาะพ่อใหญ่เนาะ

เป็นพิธีชีวิตหนึ่งพี่น้องเอ้ยโอ้ยนี่อยู่ไฮอยู่หน้านี่พี่น้องเอ้ยนี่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 คงเศราหน้าบ้านเทานี้หวานบ้านน่าทึ่งมันคงเซโดนนี่แหละพี่น้องแข่งสารวัตรดวยด้วยอ่าแจ็คโตพี่น้องเอ้ยเป็นพุ่มกรญยาสาววัตรแน่นอน จักตอกหลอกพ่ออืมจักตอกหลอกพ่อพี่น้องเอ้ยนี่อยู่กับครอบคู่อันนี้พร้อมหนา้าพร้อมตาเนาะอ๋อโอ้จกักเลยมือหนึ่งลายเนาะดูเนาะสามสีนนะ่ธอนเนาะมัดหน้าปีเดียวหนะหน้าปีเดียว ขอบขอถูกยากแล้วทุกคนเอ้ยเนาะเออมียังกะขอบกขอบใจทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับส้มเด้อะทานทานใดเห็นแล้วกับเนาะนงินเสียเท่าไปนี่แหละแกรู้ไหมงื่อนเงื่อนครับคอยดูคอยทับไปนี่แหละข่ายเชียมือ อบใจทุกท่านเน่ยเจ็ดทีตามหับด้อเนาะนี่มันชีวิตจริงๆของคนได้พี่น้องเอ้ยนี่เออ